สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่เสียงจากข้างใน พอดแคสต์ที่เราจะไม่พูดถึงความสำเร็จที่สวยหรู แต่จะพาคุณเดินลึกเข้าไปในบทเรียนของชีวิตที่บางครั้งมาในรูปของน้ำตา เพราะที่นี่เราเชื่อว่า ความทุกข์ไม่ใช่บทลงโทษ แต่มันคือคาบเรียนพิเศษที่จักรวาลตั้งใจสอนแค่คุณคนเดียว หากตอนนี้คุณกำลังเจ็บ หากวันนี้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันหนัก และหากมีคำถามในใจว่าทำไมต้องเป็นฉัน ลองอยู่ตรงนี้สักครู่ ฟังเสียงจากข้างในของคุณเอง เพราะบางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่บนฟ้า แต่อยู่ในความลึกของหัวใจคุณต่างหาก ความทุกข์เท่ากับคาบเรียน ผมอยากให้คุณลองมองความทุกข์ไม่ใช่ในฐานะบทลงโทษ แต่อยากให้คุณลองมองมันในฐานะบทเรียน ใช่ครับ บทเรียน เพราะทุกความเจ็บมันมาพร้อมข้อความบางอย่าง ที่จักรวาลอยากให้คุณได้เรียนรู้ ลองย้อนกลับไปดูช่วงที่คุณล้มเหลวที่สุดในชีวิต ตอนที่คุณถูกหักหลัง ตอนที่คุณตกงาน ตอนที่คุณไม่มีแต่เงินจะกินข้าว หรือตอนที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครต้องการคุณอีกแล้ว ตอนนั้นคุณอาจเจ็บ ร้องไห้ แล้วรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังลงตรงหน้า แต่พอเวลาผ่านไป คุณเคยสังเกตไหมครับว่า คุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณแข็งแรงขึ้น คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้น และคุณลึกขึ้นในแบบที่ตัวคุณเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน ความทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรูของคุณ มันคือครูที่พูดเบาๆ และสอนคุณด้วยวิธีที่เจ็บ แต่จริง ในช่วงเวลาที่คุณเจ็บที่สุด คุณกำลังถูกปั้นเหมือนเหล็กที่ต้องผ่านไฟ เหมือนเซรามิกที่ต้องถูกเผาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนจะกลายเป็นสิ่งที่ทนทาน งดงาม และมีค่า ทุกบททดสอบที่คุณเจอ ไม่ได้มาเพื่อล้มคุณ แต่มาเพื่อเปิดคุณ เปิดหัวใจของคุณให้กว้างขึ้น เปิดมุมมองของคุณให้ลึกขึ้น และเปิดพลังของคุณ ให้คุณได้เห็นว่า คุณไปได้ไกลกว่าที่คิด เพราะฉะนั้น ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยาก จงอย่าถามว่าทำไม แต่ลองถามว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ เพราะทันทีที่คุณถามคำถามนี้ พลังของคุณจะเปลี่ยน คุณจะไม่ใช่คนที่ถูกทำร้ายอีกต่อไป แต่คุณจะกลายเป็นคนที่ถือปากกา เพื่อเขียนตอนต่อไปของชีวิตตัวเอง ด้วยมือของคุณเอง ความทุกข์ที่ลึกจะกลายเป็นรากของปัญญา และเมื่อต้นไม้นี้เติบโต คุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่ากับทุกน้ำตาที่เคยหลั่งมา และนี่คือเสียงจากข้างในสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่คุณยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่คุณยอมเปิดใจ แม้เพียงนิดเดียวเพื่อฟังเสียงบางอย่าง ที่บางทีอาจเป็นเสียงจากหัวใจของคุณเอง ความทุกข์ไม่ใช่ผู้ทำลาย แต่มันคือครูเงียบๆที่กำลังสอนคุณอยู่ ด้วยภาษาที่ลึกกว่าคำพูดใด อย่าลืมนะครับ คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่กำลังเติบโตในความลึกที่คนอื่นอาจมองไม่เห็น และเมื่อวันหนึ่งคุณก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ คุณจะไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิต แต่คุณจะเป็นผู้รู้แจ้งจากความเจ็บปวด ที่สามารถให้แสงกับผู้อื่นได้ เพียงแค่คุณเป็นคุณ แล้วพบกันใหม่ ในตอนหน้าของเสียงจากข้างใน พื้นที่เล็กๆ ที่อยากบอกคุณว่าคุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว